วิธีใช้กฏดึงดูด แจ๊ก แคนฟีลด์ EP 12 ทัศนคติ ทัศนคติของคุณสามารถทำสถานการณ์ใดๆให้ดีหรือพังทลายได้ คุณสามารถมีทัศนคติบวกเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตคุณ หรือคุณสามารถจมปักอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยการตำหนิติเตียนและความโศกเศร้าได้ คุณเป็นคนตัดสินใจ คุณสามารถเลือกอย่างมีสติ คุณสามารถเปลี่ยนทัศนคติและเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ความจริงใดๆที่เราเผชิญยังไม่สำคัญเท่ากับทัศนคติของเราที่มีต่อมัน และทัศนคตินี้เองที่จะกำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเรา มนุษย์จะมีความสุขได้เท่าที่พวกเขาตัดสินใจให้เป็น จงไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีความคิดเป็นบวก ศิลปะของการมีความสุขซ่อนอยู่ในพลังงานแห่งการดึงเอาความสุขออกมาจากสิ่งธรรมดาทั่วไป พยายามเปลี่ยนทัศนคติของคุณและค้นหาความสุขในสิ่งธรรมดาทั่วไปในชีวิต พวกเราทุกคนมีงานประจำและงานเล็กงานน้อย ซึ่งในอดีตเราอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเกี่ยวกับมันก็เป็นได้ พวกมันเป็นงานประจำและจะไม่หนีไปไหน ดังนั้นคุณควรพยายามที่จะสนุกไปกับมัน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรับมือกับงานและเหตุการณ์ด้วยทัศนคติแห่งความสุขและความกระตือรือร้นแล้ว คุณจะสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณโดยทันที ชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเองอย่างแท้จริง จำไว้ชีวิตเป็นการเดินทาง และมันเป็นความสุข จงเลือกที่จะรักษาทัศนคติบวกเอาไว้ จงมีความสุข จงรู้สึกขอบคุณ จงให้ความรักและมีเมตตา ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนและพลังงานที่เป็นบวก รอคอยวันใหม่แต่ละวันด้วยความตื่นเต้นและความอัศจรรย์ใจเหมือนเด็ก ใครจะไปรู้ว่ามันมีความมหัศจรรย์แบบไหนที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต จงมีศรัทธาและสนุกสนาน อนาคตของคุณจะเปิดเผยตัวตนออกมาอย่างอัศจรรย์ คนส่วนใหญ่กำลังค้นหาความสุข พวกเขากำลังมองหามัน พวกเขากำลังพยายามตามหามันในคนบางคน หรือบางสิ่งที่อยู่นอกกายเขา นั่นแหละที่เป็นความผิดพลาด ส่วนใหญ่ความสุขนั้นเป็นบางอย่างที่คุณเป็น และมันเกิดขึ้นจากวิธีที่คุณคิด ขอบคุณและซาบซึ้ง ทัศนคติที่ดีที่สุดที่คุณสามารถมีได้ก็คือความรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้ง ความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิตตอนนี้ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นในชีวิตของคุณโดยอัตโนมัติ และไม่ต้องใช้ความพยายาม อารมณ์เหล่านี้เป็นแรงสั่นสะเทือนที่มีความถี่สูงสุด และโดยผ่านกฎแห่งการดึงดูด มันจะดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาให้คุณ รู้สึกขอบคุณมากขึ้นอีกต่อไป พยายามรู้สึกขอบคุณ กระทั่งสถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เพราะบางเหตุการณ์ที่เราประสบ เหล่านี้นี่เองที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตทั้งทางจิตวิญญาณและอารมณ์ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะมองอุปสรรคทั้งปวงเป็นโอกาสที่จะพัฒนาคุณภาพ ความแข็งแกร่ง ความสามารถ ความรู้ หรือความเฉลียวฉลาดใหม่ๆ แล้วรู้สึกขอบคุณกับบทเรียนเหล่านี้ เคารพในโอกาสเหล่านี้ และซาบซึ้งในทุกๆสิ่งที่คุณเรียนรู้ ระหว่างกระบวนการ การรักษาในทัศนคติของคุณเป็นบวก และรู้สึกขอบคุณตลอดระยะเวลาเหล่านี้ จะไม่เพียงป้องกันคุณจากการดึงดูดสถานการณ์ที่ยากลำบากเข้ามาในชีวิต มันจะสร้างสนามพลังงานบวกที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามามากขึ้นอีกด้วย ความสุขโดยตัวมันเอง คือความรู้สึกขอบคุณประเภทหนึ่ง ท่ามกลางทุกๆทัศนคติที่เรามีได้ แน่นอนทัศนคติแห่งความรู้สึกขอบคุณนั้นสำคัญที่สุด และจนกระทั่งบัดนี้ ก็เป็นทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มากที่สุดเช่นกัน ลองพกเหรียญ ก้อนหิน คริสตัล หรือวัตถุที่มีความหมายอันเล็กๆ ไว้ในกระเป๋าของคุณทุกๆวัน ระหว่างวัน แต่ละครั้งที่คุณล้วงหรือหยิบเงิน มันจะเป็นเครื่องมืออันจับต้องได้ที่คอยเตือนให้คุณหยุดคิด เกี่ยวกับบางสิ่งที่คุณมีที่จะต้องรู้สึกขอบคุณ ความปิติยินดีเป็นทัศนคติอย่างหนึ่ง มันคือการมีอยู่ของความรักสำหรับตัวเองและผู้อื่น มันมาจากความรู้สึกสงบภายใน ความสามารถในการให้และรับ และความรู้สึกซาบซึ้งในตัวเองและผู้อื่น มันเป็นสภาวะแห่งความรู้สึกขอบคุณ และเป็นความเห็นอกเห็นใจ ความรู้สึกแห่งการเชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ จดบันทึกความรู้สึก ขอบคุณของคุณไว้ จงเริ่มเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณ และความรู้สึกเห็นคุณค่าทุกวัน มันเป็นเครื่องมือที่จำเป็นและมีค่าในการพัฒนาความเติบโต เอาแค่สั้นๆ เพียง 5 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้น การบันทึกนี้เพื่อยกย่องและซาบซึ้งกับความดีงามในชีวิตเป็นประจำทุกวัน การรู้สึกขอบคุณแต่ละคืนก่อนนอน อาจใช้เวลา 2-3 นาทีเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ในวันนี้ เลือก 5 สิ่ง อาจจะเป็นคนหรือเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกขอบคุณเป็นที่สุด มันไม่มีถูกไม่มีผิด เพียงแค่อะไรก็ได้ หรือใครก็ได้ที่คุณรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจในวันนั้น มันมีความเยือกเย็นอยู่ในชีวิตที่รู้สึกขอบคุณ มันเป็นความสุขใจอันเงียบสงบ